คนมันฆ่ากันเองคุณไม่สนใจบ้างเรอเฮ้ยชีวิตมนุษย์เนี่ยมันพูดจริงๆนะเฮ้ยเรามีค่ามากกว่าไอศาสตร์ตรงนั้นอีกนะแต่ปรากฏว่าคนไทยให้ความสําคัญกับศาสตร์มากกว่าคนเหมือนอย่างที่ผมไปเจอมาเนี่ยเขาขังคนเนี่ยโอ้โหยิ่งกว่าสาสตร์อีกเขาวิธีการทําเนี่ยขนคน,นลงมาในเรือเนี่ยครับสี่ห้าร้อยคนเนี่ยให้กินข้าวแค่คนละสองกำมือพริกคนละสองเม็ด น้ำนิดเดียวใครขอเนี่ยถูกทุบตีใครตายก็จับโยนลงทะเลไปเนี่ยนี่คือความอำมหิดของกระบวนการเหล่าเนี้ยแล้วใครอ่ะพลโทมานาธคงตัน้นนายทหารแห่งกองทัพบ,บกยศสูงถึงเป็นพลโทนะครับแล้วก็เติบโตมาตั้งแต่เนี้ยเป็นเวลานานนะครับทําแบบเนี้ยแล้วพิสูจน์ได้เห็นเลยว่านี่คือกระบวนการของเขาแล้วถึงได้ขัดขวางทุกอย่างไม่ใยดีไม่สนใจใยดีแต่ทีมงาน สอบสวนทั้งหมดคําว่าใจดำำําอมตผมว่ายังน้อยไปนะครับบางทียกกาลังสองบางยังน้อยไปนะครับผมไม่ใช่เข้าข้างบนตังสิมันลงแต่เนี่ยประสบการณ์จากการทํางานอันแท้จริงได้เห็นความอมตผมจึงมีความแนว่วแน่ว่าจะต้องทลายกระบวนการนี้ให้ได้ทําลายของความอมตที่ปล่อยหลังสีออกมาทําลายล้างประเทศไทยเราด้วยเอามาให้ได้ ไม่ว่าผมจะโดนกดดันขนาดไหนไหนะครับน้อยไปที่จะกล่าวเช่นนั้นแล้วคาเหล่านี้ไม่ใช่คําหยาบคายใดทั้งสิ้นเลยเป็นคําไทยๆที่เราพูดกันทั่วๆไปทําไมจะพูดไม่ได้กับคนๆที่มีลักษณะเช่นนั้นครับขอบคุณมากครับในกรณีของชาวโรยิงยาคือชาติพันธุ์ที่ถูกกดขี่ในประเทศเมียนมาที่ต้องการอบพยพไปประเทศมาเลเซียและต้องใช้เส้นทางผ่านประเทศไทย นั่นจึงเป็นที่มาของขบวนการที่หากินกับชีวิตและเลือดเนื้อของคนการเรียกเก็บเงินจากชาวโรยิงยาหัวละหลายหมื่นจับยัดใส่เรือประมงที่ดัดแปลงไว้ขนคนแล่นเข้านัานน้ำไทยพอขึ้นฝั่งมาก็เอามาขังไว้ที่ค่ายรับกลางป่าเขาบางคนเป็นผู้หญิงก็ถูกข่มขืนสามีต้องทนดูภรรยาถูกกระทำพ่อต้องทนดูลูกถูกชำเรา แต่ละคนถูกซ้อมทรมานเปิดโทรศัพท์แล้วเคี่ยนตีให้ญาติที่อยู่ปลายทางฟังจะได้หาเงินเอามาจ่ายค่าไทยถ้าไม่มีจ่ายให้ก็ปล่อยทิ้งไว้ในคอกให้อดอดอยากอยากจะป่วยจะตายก็ไม่เป็นไรไม่ต้องสน